สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวสายบุญมาแล้วนะคะ ทุกคนก๋วยเตี๋ยวจากแม่อรไทยเสียงเพราะค่ะ คลิปนี้มุนอก็กำลังมาซื้อของอยู่นะคะ เรากำลังมาเลือกซื้อของซึ่งได้ของครบมากๆเลยค่ะ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนนี่พอกลับมาถึงบ้านเราก็จะมีทีมงานค่ะพวกแม่ๆน้องๆนะคะ เขาก็จะมาช่วยกันแช่ผักแช่หมูให้ค่ะนี่ ก็จะเป็นผักที่เราได้มานะคะ เนื่องจากเราไม่มีตู้เย็นนะ ทีนี้การแช่น้ำก็เลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนพวกเนื้อสดนะคะ ลูกชิ้นอะไรต่างๆ เราก็จะใส่กล่องโฟมไว้นะคะ ทุกคนถ้าจะให้ดีก็คือเอาน้ำแข็งโปะๆนะคะพรุ่งนี้เราก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เลยค่ะ ซึ่งลูกชิ้นก็ได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ พอเช้ามาก็จะมีน้องๆ แล้วก็แม่ๆมาช่วยกันทำนะคะมื้อหนอแทบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยค่ะ นี่นะคะ ของทั้งหมดสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะมื้อหนอได้มาจากร้านค้าลูกคิกศพเมยค่ะ ทุกคน ซึ่งร้านเขามีของให้ครบมากๆเลยนะคะ บอกเลยถ้าใครที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคือร้านนี้ตอบโจทย์มากๆเลย นี่อันนี้ก็เป็นเพื่อนดอกนะคะ เพื่อนดอกเขาก็จะรับหน้าที่ดูแลหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ นี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เด็กๆแล้วก็แม่ๆค่ะ ทุกคนดูตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการปรุงหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งเพื่อนเขาก็ช่วยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการตั้งหม้อปรุงหม้อก๋วยเตี๋ยว ก่อฟงก่อไฟเขาก็รับหน้าที่ควบคุมหมดเลยค่ะ แขก วี ไอ พี มาแล้ว ดี เสร็จแล้วนะคะ นี่เครื่องปรุงนะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะมีพริกป่น พริกไทย น้ำส้มสายชู น้ำตาล ถั่วคั่วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักกาดดองนะคะ เรามีน้ำปลาให้ด้วยสำหรับคนที่อยากได้อะไรเค็มๆ เอ้ย
พี่หมูบวยน่ากินมากเลยค่ะ
<laughs> พี่หมูบวยน่ากินมากเลยค่ะ ก็เรื่องของพี่หมูบวยนะคะ พี่หมูบวยครับเป็นคนน่ากินมากเลยค่ะ เอาถ้วยเอาช้อนมาแล้วนะคะ เตรียมมาเองด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเส้นฝั่งเครื่องนะคะ ทุกคนนี่
พอมาเนี่ยที่บ้านถ้าเป็นหลายทุกที
อ๋อ นี่ลูกชิ้นเน้นๆ หมูบดนะคะ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู นี่ผักนะคะ ผักก็เน้นๆเลยค่ะ เส้นเราก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะวุ้นเส้น เส้นใหญ่หน่อย เส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มเข้าแถวรอแล้วค่ะเข้าแถวรอแล้วค่ะ ดอกเริ่มทำเลยค่ะ ดอกคะให้น้องเขาเลือกนะคะ ว่าจะกินเส้นอะไร อย่าเลือกเยอะลูก <laughs> เออทำไว้ทำเอาเส้นเล็กนั่นแหละ เส้นเส้นเล็กเลย ถ้าน้องเขาเลือกไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าเส้นอื่นเขาไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอเขาใส่น้ำเสร็จป้าหมูบวยก็ใส่เครื่องให้เขานะ ป้าหมูบวยมานั่งฝั่งนี้ เออ ให้ป้าหมูบวยช่วยนะคะ คือค้าขายดีมากเลยค่ะแม่ค้า ขายดีมากเลยนะคะ อันนี้รอบแรกนะคะ ทุกคนยังมีคนที่แบบไปไล่ไปสวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราขายกันทั้งวันนะคะ เรายืนแจกอย่างนี้ทั้งวันค่ะ ใครกินอิ่มแล้ว พอกลับไปอยู่สักพักหิวอีกก็มาอีกได้นะลูกนะ
มาแล้วฉันฉันร้อน
<laughs> แม่ครัวจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ แม่ครัวบอกว่าไม่ต้องมาแล้วฉันร้อน <laughs> นู้นคุณพ่อมาแล้วนะคะ อืม พาลูกๆหลานๆมาเข้าแถวเลยค่ะ เออ เราทางกลางๆหมู่บ้านเลยนะคะ ใต้ต้นมะม่วงค่ะ เฮ้อถือช้อนถือถ้วยพร้อม นี่นะคะ แถวเรายาวมากเลยนะ <laughs> ผู้บ่าวมายิงรอกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ ฝั่งนู้นก็วุ่นวายหน่อยนะคะ ไม่รู้จะปรุงหรือว่าจะทำอะไรกันดี เพราะว่าเครื่องเขาเยอะมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวน่ะ ไปเลยค่ะป้าหมูบวยใส่ไปเน้นๆเลยค่ะ ลูกชิ้นเยอะแยะ หมูก็เยอะแยะ เออ ไก่ก็จะขายคนก็จะกินนะคะ
น้ำบางที่บาทเรียมมือ
อ่า ใส่น้อยหนึ่ง ใส่พริกน้อยหนึ่งนะคะ
ไปไปที่ตา
เป็นกินเกาเหลาไปเลยนะ
นะดูไอ้อ่างเสียบ้าลายอ่างมอง
นะคะ อร่อยไหมลูก กินรอบสองไหมคะ รอบสอง ไหวไหม ไม่ไหวหรอ เออ ป้าดอกเขาใส่ให้เยอะ โมนาทำไมนั่งกินคนเดียวล่ะ มานั่งกินกับเพื่อนสิลูก เออ เนี่ย มานั่งกินวงเดียวกันเนี่ยลูก เออ เนี่ย โมนานี่ปรุงอ่ะ อุ้ยยีนะ อุ้ยอ่ะ อุ้ย โอ้นางผู้ลิงเจ้าแกเยอะ ครับ ตักเสร็จก็แยกย้ายกันไปกินคนละที่คนละทางนะคะ โอ้ย ไข่ดีสุดๆ น้ำไปครึ่งหม้อแล้วค่ะ อ่า ใส่ไป เครื่องเขาอยู่ข้างในนะคะ โอ้โห โห ฮือฮามากเลย
เจ๊แล้ว
เธอมาคนสุดท้าย แต่เธอเอากระมังมาเลยนะ
จะอ่อนน้อยเดียว
อ๋อ จะเอาน้อยเดียว
คู่
อากู สามีนะคะ ทุกคนสามีกำลังจะห่อให้คุณภรรยาค่ะ
แล้วอีด้า แต่ต้องรออ่ะ
คุณภรรยาคุณภรรยาเขาเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ มาไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยห่อให้
แล้ว กูไม่ได้นะ
เออใส่ใส่ให้ครบทุกอย่างเลยค่ะ
ที่ไหนชอบละแม่
ไม่เลยใช่ไหมไม่อร่อยเลย
เพื่อความหวังให้กับสาระ
ส่วนคุณยายกะละมังแดงของเรา
น้ำปลาค่ะ
คุณยายกะละมังแดงนะคะ
ตัวละจีรับละเอ้ยตัวละเอ้ยเอาน้ำล่ะ
เออ
ไม่เคยได้กินละ
เออ ไม่เคยกินเอากะละมังมาเลย
ก็เอาไปหนังชุด
เออละเลยดอก
นี่ไง เดี๋ยวเนาะ
อีที่ไหนชอบไหมเจ๊
แม่บลัง
แม่ที่จ้าเนี่ย แม่ดูกูแม่กูแม่อุ้ยพี่
อืม คนไม่เคยกินนะคะ ทุกคนปรุงก็ปรุงไม่เป็นอ่ะ
ตะเกียบไหมเจ๊
ว่าอ่ะ
เออ
อ่า เอ๊ะจ้า
ไม่ได้
อ่าเนี่ย
ได้ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วค่ะ คุณยายกะละมังแดงนะคะ เดินกลับไปแล้วนะคะ บ้านอยู่ไกลมากเลยนะ ทีนี้เขาก็เลยส่งตัวแทนมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนุ่มๆผู้อยู่ท้ายแถวนะคะ ผู้เสียสละทั้งหลายค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่อรไทยแล้วก็ครอบครัวเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่สร้างบุญกับคนในหมู่บ้านค่ะ ขอเป็นตัวแทนขอบคุณนะคะ ขอให้แม่อรไทยมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ